นาทีนี้บอกเลยว่าเป็นของคู่กัน เก้า คนบันเทิงศัลยกรรมหน้าเปลี่ยนงานรุ่งแบบฉุดไม่อยู่ จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง พระเอกหนุ่มเต้ยพงศกร ที่ได้มีโอกาสได้ไปทำศัลยกรรมตาใหม่ เพราะข้างหนึ่งเป็นตาชั้นเดียว ส่วนอีกข้างเป็นตาสองชั้น ส่งผลให้หนุ่มเต้ยนั้นมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ได้ใจสาวๆไปเต็มๆกันเลยทีเดียวล่ะครับ สอง พระเอกหนุ่มอ้วนเด่นคุณ ยืดอกกล้ามปูยอมรับแบบแมนๆเลยว่าบินไปแก้จมูกที่เกาหลีมาจริง แต่กลับถูกคนทักว่าของเก่าดีอยู่แล้ว งานนี้หนุ่มอ้วนก็ไม่แคร์ตามสไตล์ พร้อมกับบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ใครๆก็อยากให้ตัวเองดูดีกันทั้งนั้น หนุ่มอ้วนได้กล่าวเอาไว้ สาม นางเอกสาวยิปโซอลิกันตา เป็นสาวติสที่หลายคนนั้นไม่คิดว่าเธอจะทำศัลยกรรมตาสองชั้น เพราะปัญหาเปลือกตาตกมองไม่ค่อยชัด จนเป็นอุปสรรคในการทำงาน จนทำให้เธอตัดสินใจไปทำตาใหม่ และผลที่ออกมาก็ทำให้หลายคนนั้นตกตะลึงในความสวยของเธอที่เพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวครับ สี่ พระเอกหนุ่ม บี้ เค พี เอ็น เพราะเหตุการณ์ที่จมูกหักจึงทำให้หนุ่มบี้นั้นต้องศัลยกรรมเสริมจมูกใหม่ที่เข้ากับหน้าหล่อๆกว่าเดิม หลังจากที่ทำมานั้นบอกเลยว่างานวิ่งเข้าใส่จนแทบไม่มีเวลาหายใจ ไหนจะเป็นงานละคร งานโชว์ตัว งานเดินแบบ สารพัดงานอื่นๆอีกมากมายกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ห้า นางเอกสาวเต้ยจรินพร ก็เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่เลือกทำศัลยกรรมตาสองชั้นถึงสองรอบด้วยกัน หลังจากนั้นก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกมาโดยตลอด อีกทั้งเธอยังเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรที่ทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อม บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่งแถมยังใจบุญอีกด้วยนั่นเอง หก พระเอกหนุ่มนิววงศกร สำหรับหนุ่มคนนี้เห็นหน้าหล่อๆ ใครจะไปคิดว่าหนุ่มนิวนั้นเขาก็มีเหตุที่ต้องไปทำตาสองชั้นกับเขาด้วยเหมือนกัน เพราะตาสองข้างไม่เท่ากัน จึงต้องพึ่งมีดหมอ หลังจากที่ทำมาบอกเลยว่างานแน่นแทบไม่มีเวลาพักผ่อนกันเลยทีเดียว เจ็ด นักแสดงมากฝีมืออย่างสาวญาญ่าหญิง เรื่องศัลยกรรมต้องยกให้กับเธอคนนี้ไปเลย เพราะตั้งแต่ไปเปลี่ยนโฉมหน้าจนสวยแทบลืมหน้าเก่า ทั้งงานละคร ทั้งงานเพลง หรือแม้กระทั่งงานพรีเซนเตอร์ ต่างก็รุมเข้ามากันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวล่ะครับ แปด ดีเจบุ๊คโกะ ถือว่าเป็นตัวแม่ในการทำศัลยกรรมเลยก็ว่าได้ ซึ่งเจ้าตัวนั้นไม่ได้ปิดบังแต่อย่างใด แถมยังหมั่นอัปเดตหน้าใหม่ให้ดูพัฒนาการทางใบหน้าอยู่ตลอดเวลา จนตอนนี้หน้าเป๊ะปังไม่แพ้สาวเกาหลีเลยล่ะครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มหล่อโอป้าพุฒ พุฒิชัย ที่ต้องยอมรับเลยว่าพระเอกหนุ่มคนนี้เขามีฝีมือในการแสดงที่ไม่ธรรมดาจริงๆ ทั้งความหล่อในสไตล์โอป้าทำให้หนุ่มคนนี้ดังไกลไปถึงเมืองจีน แถมในปีนี้หนุ่มพุฒนั้นเขาก็ยังมีละครและซีรีส์ทั้งลงจอและกำลังถ่ายทำยาวจนถึงสิ้นปีกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าปีนี้หนุ่มพุฒคิวถ่ายแน่นจริงๆเลยครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ